มินพี่มินว่าเพลงเราจะสิบล้านไหม
แน่นอน for sure
จริงเหรอ
หมอมิ้นคิดไปแล้ว ว่าไหนมาน้องยังมาดีใจด้วยเลย สิบ
สิบล้านเราจะสิบล้านมินพาเราไปเลี้ยงข้าวได้ปะ
ได้ดิแกต้องเลี้ยงฉันปะวะเอาเหรอใครใครวะ
ถ้าสมมติว่าเราแบบว่าสิบล้าน
ใหม่จะพามิ้นขึ้นเจ็ต private ไปเที่ยวอังกฤษ
private jet ปะ
เจ็ต private
ไม่คือรีบไงรีบรีบว่าแบบจะขึ้นจะขึ้นจะขึ้นอ่ะรีบ
ไปเที่ยวอังกฤษ
เดี๋ยวใหม่อ่ะจะพาขึ้นแล้วใหม่ขับให้ด้วย
ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ขึ้นแล้ว เนี่ย
อยากได้เพชรบลูเบอรี่จังเลย
ใครพูดพี่ฉันพูด
พูดกับใครนี่ไงเดี๋ยวเขามีสร้อยเพชรให้ดาวิชอบเรียกว่าเพชรบลูเบอรี่
อ๋อ อ๋อเพชรบูการี
ใช่
มาสวมนะคะ
ร้านอะไรแล้วมั้งเนี่ยอุ้ยร้านแล้วพี่มิน
อ้าว
ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะขอบคุณมากๆเลย ไม่ได้คนยืนข้างหลังอะไรอ่ะไม่เอานะทุกคนไม่แกล้งแม่นะลูกไม่แกล้งแม่นะลูกไม่แกล้งนะลูกไม่แกล้งนะลูก ไม่แกล้งนะลูกน่ากลัว ไลฟ์กับแฟนๆหน่อยค่ะอุ้ยแต่พี่ทำไม่เป็นน่ะ
นาที
พี่มินแกงแฟนคลับพี่มินชื่ออะไร พี่มินก็มีชื่อแล้ว
ใหม่ใช่
พี่ใหม่เรียกแกงแฟนคลับพี่ใหม่ว่า เอาขอเข้าเลยอ่ะดังนี้หน่อยอ่ะ
ทุกคนเรามาเป็นนาตาชากันขโมยเพชรที่ใหม่มาเราจะมาเป็นนาตาชารามานอฟ
ก่อนขโมยเพจพี่ใหม่อะขโมยฟิลเตอร์มินก่อน จริงๆเราก็เล่นได้นะเล่นเป็นคนปกติอะ
จริงเหรอ
พอตอนได้เล่นเป็นคนปกติ พี่ใหม่คือดวงใจเหรอมี
ดวงใจของไม่รู้ผมว่าฉันมาแล้วด้วยพี่ถามกัน
อุ้ย
พี่เกด
สวัสดีค่ะ
นวดนุ่มได้ค่ะ
อุ้ยดีจังเลยค่ะ
ดีจังเลยคือมีคนอยากนวดนะคะทุกคน พี่เกดมาแล้ว
ดีจังเลยอะทุกคนบ้านพี่มิ้นอะเขาเมื่อยเขาก็มีคนนวดมานวด
โอเค อืม อุ้ยทำไมได้มงกุฎดอกไม้ก็น่ารักก็ไม่น่ารักกุหลาบ
อ่ะแบ่งให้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  เนี่ยทุกคนชอบบอกว่าเราอะชอบใส่ฟิลเตอร์เราไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลยนะ